สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกสตรอเบอรี่ไว้กินเองนะครับใครที่ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับสตรอเบอรี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้นะครับเป็นพืชผลไม้ที่ปลูกได้ง่ายนะครับสามารถปลูกเองในที่บ้านนะครับในประเทศไทยก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้สตรอเบอรี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ออกมาเป็นช่อสายพันธุ์ตรงนี้เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่นะครับจริงๆแล้วแต่ตอนนี้เป็น ฤดูกาลที่จะหมดนะครับการออกลูกแล้ว สายพันธุ์นี้เรียกว่าอเมริกันจัมโบ้นะครับสายพันธุ์ลูกใหญ่อันนี้มีไก่มาจิกนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้จะทำคลิปนานแล้วครับแต่ว่าลูกๆหลานๆนะครับมากินเป็นประจำนะครับจริงมีหลายต้นกว่านี้อยู่นะครับมีประมาณสักสิบต้น ส่วนวิธีการปรุงดินนะครับก็จะเน้นเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับผสมกับดิน ไม่ต้องใส่เข้มข้นนะครับสำหรับสตรอเบอรี่ ก็จะปรุงดินนะครับประมาณสัก ปุ๋ยคอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญก็ อย่าลืมใส่พวกนะครับขี้เถ้าแกบนะครับหรือว่าไม่มีก็ขี้เถ้าบ้านผสมไปด้วยนะครับก็จะ เป็นการปรับลดนะครับค่ากรดด่างของดินนะครับตอนนี้ก็หนึ่งที่แรกก็มีหนึ่งต้นนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เขาจะมีต้นแขนงออกมานะครับเห็นไหม อันนี้ก็สามารถย้ายเป็นกอไปปลูกได้อีกนะครับด้วยการชำได้ นะครับแต่วิธีการที่นิยมที่สุดก็คือการขยายด้วยไหล ขยายได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงตรงโน้นอีกนะครับใต้ต้นมะละกอนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับในกระถาง ส่วนฝั่งนี้นะครับก็อย่างที่ให้เห็นว่าเออเขาแตกกอนะครับก็จะมี ช่อดอกนะครับกำลังออกมา ตอนที่ถ่ายทำนะครับเป็นประมาณกลางเดือนของเดือนมีนาคมนะครับ ก็คือเข้าฤดูกาลร้อนแล้วนะครับแต่ว่าสายพันธุ์อเมริกันจัมโบ้นะครับข้อดีก็คือออกดอกทั้งปีนะครับแต่ถามว่าจะสามารถให้ผลผลิตได้ดีไหมเหมือนหน้าหนาวไหมตอบได้เลยนะครับว่าไม่แน่นอนนะครับ วิธีที่แซะไปนะครับแซะกอไปเนี่ยไปปลูกสามารถชำได้นะครับแต่จะไม่นิยมจะนิยม ขยายพันธุ์ด้วยไหลนะครับไหลจะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ไหลตอนเล็กถ้าไหลตอนโตเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วสังเกตนะครับถ้าเขาเข้าข้างหลังนะครับเขาจะออกข้างหน้า เห็นไหมครับหมายถึงว่าเขาจะขยายไหลต่อไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าไหลไม่สมบูรณ์นะครับจะเป็นลักษณะยังไงจะเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้สามารถ ทำถ้าเราเพาะแบบนี้ก็ สามารถเจริญเป็นต้นได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราบำรุงดีๆไหลจากสีแดงนะครับถ้าธาตุอาหารเพียงพอก็จะมากลับมาเป็นสีขาวถ้าสังเกตนะครับต้นที่สมบูรณ์คือต้นนี้ นะครับ ก็คือเห็นไหมครับเป็นสีขาวพวกใบตรงนี้นะครับสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะครับตัดใบออกได้นะครับสำหรับใบแก่ๆนี่ครับเพราะว่าซ้อนกันก็บังแสงเฉยๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมปล่อยทิ้งไว้นี่เห็นไหมครับติดแล้วติดกับดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าฤดูร้อนเนี่ยทีนี้ก็จะเป็นการเก็บพันธุ์เนาะผมก็จะเข้าไปที่บริเวณนะครับหน้าบ้านให้โดนแดดประมาณครึ่งวันนะครับตอนนี้โดนแดดเต็มวันนะครับสังเกตเลย ก็จะเริ่มเติบโตได้ดีเหมือนกัน ถ้าเราใส่ถุงแบบนี้นะครับเห็นไหม ไหลนี่ผมก็ ไม่ไม่โลภนะครับห้ามโลภเพราะว่าถ้าเราเอาไหลเขาเนี่ยเห็นไหมจริงๆมันมีไหลผมตัดออกนะครับเนี่ยตัดออกเลยคือไม่ไม่ไม่ให้ยังไม่ให้เขาให้เขาฟอร์มต้นดีๆสวยๆนะครับ ให้สุขภาพต้นเขาแข็งแรง แล้วไหลออกมาเป็นสีสวยๆนะครับดูใหญ่ดูแข็งแรงดูอวบเนาะเราถึงจะเก็บไหลเนาะเพราะเราปลูกไว้เองนะครับก็คัดต้นดีๆถ้าเราคัดต้นไม่ดีนะครับจะมีตัวอย่างให้ดู นะครับ ว่า นะครับมาปลูกแรกๆในเร่งปลูกนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีแก้นะครับให้ดูในคลิปต่อไปด้วยนะครับ เห็นไหม จะไม่ค่อยสวยนะครับเห็นไหมไหลออกมาก็จะเหมือนแม่เขานะครับก็จะไม่สวย เดี๋ยววิธีแก้ก็จะพาทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมีตรงนั้นอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับเป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูหน่อยนะครับว่าเป็นรสชาติยังไง นี่นะครับ ก็ลูกไม่ใหญ่ก่อนหน้านี้ก็จะใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับอเมริกันจัมโบ้แต่พอเลยฤดูหนาวมาแล้วนะครับ เทียบว่าจะทำหลายครั้งแล้วนะจริงๆออกออกมาเยอะนะครับออกหลายต้นเหมือนกันว่าจะทำนานแล้วแต่ ไม่ทันหลานนะครับไม่ทันลูกนะครับเห็นไม่ได้นะครับโฉบเฉี่ยวก็เลยหันหน้าไปทางนู้นนะครับ <laughs> อันนี้คือถนนไม่ให้เห็นนะครับไม่ให้เห็น <laughs> ส่วนพวกนี้ก็จะมีดอกต่อไปนะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับสตรอเบอรี่ ปลูกไว้กินเองที่บ้านนะครับเดี๋ยวถ้ามีพันธุ์ไว้หนึ่งต้นแล้วนะครับต่อไปเราก็สามารถขยายพันธุ์เองได้นะถึงฤดูกาลแล้วก็ มีสตรอเบอรี่ไว้กินเองนะครับหรือว่าไว้ดูเนี่ยมันมันสดชื่นนะครับสดชื่น สดชื่นเลยแหละแล้วก็ชิมดู สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่กินอร่อยเหมือนกันนะครับมีความหอม เปรี้ยวแล้วก็หวาน แต่ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะครับไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด อร่อยอยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ ว่าอยู่เด็กๆทำไมชอบ สวยเอาอืม อืมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปแค่นี้ครับเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตนะครับวิธีการแก้ไขตรงนี้ให้ ให้แก้ได้ก่อนนะครับ แต่ก็พอรู้แนวทางอยู่ แต่ว่าให้ชัวร์ก่อนนะครับไม่อยากเผยแพร่ไปนะครับถ้ายังไม่ชัวร์แต่ทีนี้ผมปอน Farming Thailand ไปแล้วครับสวัสดีครับ